สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้พามาซื้อของอั่นฮอลแลนด์ มาซื้อ Käse เมืองฮอลแลนด์เด้อจ้า มาซื้อชีส มาซื้อเนย เนยประเทศฮอลแลนด์มีหลายแบบหลายรูปหลายอย่าง มาเบิ่งนำกันแหน่ล่ะพี่น้อง มีจักเท่าใดแบบใดรูป มีรูปกลมรูปบ่กลม สิเอาแบบบ่เคยกิน สิเอาไปลองเบิ่ง สิซื้อหมากแดงแดงนี่ไปเบิ่งมันสิเป็นแนวใด แบบนี้อั่นลองมาแล้วกินมาแล้ว เมืองนี้เมืองเนยเมืองชีสเด้อจ้า เบิ่งแหน่ ก้อนใหญ่ใหญ่เพิ่นเอามาผ่ามาแบ่งออกเป็นชิ้นเป็นชิ้น เพิ่นมาแบ่งขายเป็นชิ้นเป็นชิ้น เบิ่งแหน่ก้อนมัน ก้อนบักใหญ่ห้ากิโลสิบกิโล เพิ่นก็สิมาตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นขายเป็นชิ้นออก เบิ่งแหน่ล่ะ มีหลายแบบหลายรูป บ้านเราคือสิเคยเห็นแต่แบบนี้เนาะ เป็นแพ็กแนวนี้อยู่บ้านเรามีขายอยู่ตามห้างตามอันนี้ เป็นแผ่น บ้านเราเห็นแต่เป็นแผ่นแบบนี้ อยู่ทางนี้เพิ่นสิเฮ็ดเป็นก้อนเป็นชิ้นผ่าออกมาก็สิได้เป็นชิ้นแนวนี้ ก้อนใหญ่หลายมันก็ ผู้ใดซื้อไปมันก็กินบ่หมด แบบนี้เอาไปใส่อั่นพิซซา เอาไปอบ ไปเฮ็ดชีสทอด เบิ่งเด้อพี่น้อง ซื้อบักแดงมา เบิ่งบักแดง หมากแดงแดงนี่บ่เคยกินสิเอามาลองเบิ่ง มากินบักแดงนำกันเด้อจ้า ชีสบักแดง เบิ่งแหน่มันใหญ่มันหนาหลาย ก้อนนี่สองกิโลพู้นเด้อจ้า สิมากิน สิมากินกับบักองุ่น อั่นมันหนาว มากินกับองุ่นกับไวน์แดง เพิ่มความอุ่นก่อนอากาศหนาวช่วงนี้เพิ่มพลังอ้วนจ้า กินแต่เนยหลายนี่ล่ะเฮ็ดให้โตการอ้วน มันก้อนหนาหลายก้อนใหญ่หลายมันก็เลยตัดยาก ซื้อมาก้อนใหญ่ก็กินบ่หมดก็เสียถิ้มไว้ สิตัดออกสิแบ่ง ตัดเป็นชิ้นน้อยน้อยสิแบ่งออกไปให้ยายนำ ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงเขาเจ้าเพิ่นพากันกินกับขนมปังอยู่แล้ว แต่ว่าสำหรับข้อยนี่กินอยู่ กินกับไวน์ กินกับ อั่น องุ่น สิให้ไปกินกับขนมปังบ่กิน แต่ว่าฝรั่งเพิ่นพวกยายเพิ่นกินอยู่ กิน สิเว้าบ้านเราก็สิว่าหยังล่ะ กินกับขนมปัง ส่ำว่าเราบ่ายข้าวกับโรยเกลือ ส่ำว่าเราบ่ายข้าวกับปลาแดกบ้านเราล่ะเนาะ อันนี้เพิ่นน่ะเอาไปแปะกับขนมปังเพิ่นโลด เพิ่นกินกับของเพิ่น ชิมนำกันเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวสิพาชิม หั่นชิ้นเล็กเล็กออกก่อนกว่านี้จักหน่อย หั่นน้อยกว่านี้จักหน่อย กินกับองุ่นจ้า